วันนี้ก็อยู่กับผมนายจ็อกเกอร์นะฮะ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นปีๆ ถามผมไปไหนอะผมขี้เกียจลง โอเค วันนี้เราเข้ามาอยู่กับเกม Tom Clancy's Division นะฮะ อันนี้คือตัวละครของผมเอง วันนี้ผมจะไม่ได้มาครับ ไม่ได้พามาทำเนื้อเรื่องหรืออะไรนะฮะ วันนี้ผมพามา เดินเล่นใน safe zone นะฮะ safe zone เอ้ย Dark Zone พูดผิด เป็น Dark Zone นะฮะ Dark Zone หรือ Dark Zone ก็ไม่รู้ฮะ เขาบอกมา อุ๊ย อุ๊ย
Backup activated.
ตกใจหมดเลย
System rebooted.
เราจะไม่ยิงเขานะ เราจะไม่เป็นหัวแดงครับวันนี้ เพราะถ้าเป็นหัวแดงเราจะสู้เขาไม่ได้ ปืนเรายังกระจอกงอกง่อยฮะ เวลผมก็ยังยี่สิบนะครับ เวลใน Dark Zone นะฮะ เวลใน Dark Zone กับเวลในเนื้อเรื่องมันจะต่างกันนะครับ อันนี้ผมก็มาเล่นสักพักแล้ว ก็ลงคนเดียวก็เป็นขี้ตลอดฮะ อ่า เราเจอเป้าหมายครับ มีคนยิงอยู่ฮะ แน่นอนนะนอน อ่าเราจะหยุดวิ่งทำไม วิ่งต่อ เราจะไปแจมฮะ เพื่อเอาของ ปึ๊บ สแกนเลย โอ้ ยิงแม่งเลย ยิงเลย ยิงเลย โอ้ยไม่ตาย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาสิ ไม่เอา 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 ผมมีคนช่วยครับผม มีคนช่วยเรา ไอ้ไอ้ หืม รู้สึกว่าจะมีคนอยู่แถวนี้นะ ใช่จริงด้วยครับ มีคนอยู่แถวนี้ เขามาช่วยเรา หรือเขาจะมายิงเราก็ได้ฮะ แล้วข้าจะมีสองคนฮะ เราจะมาเก็บของ อ่า ของที่เก็บใน Dark Zone นะฮะ จะออกไปไม่ได้เลย ต้องผ่านการ extract นะฮะ ก็คือจุดตรงนี้ จุดทางซ้ายของแมปนะฮะ มันก็จะ จะยิงกู ไม่เอา ปึ๊บ เราเพิ่งมานะฮะ ตรงนู้น เอ๊ะ มีคนบวกครับ มีคนบวกเราตามครับ บวกไหม ไม่รู้ ถ้าเขาบวกเราก็จะตามครับ บวกเปล่า ยิงให้ <laughs> หายหลบก่อน โอ้โห โอ้โห ถือไม้กอล์ฟมาสองตัว อันนี้คือ Charger ฮะ ใช่บอกว่าเรียก Charger บอกว่าคุณเรียก Charger อ่ะ โอ๊ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพวก ใจเย็น โอ้ เชีย เก็บของ ถ้าไม่ใช่ของม่วงเราจะไม่เก็บอาจะไป Charger Charger ไม่เอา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  ไม่เอาเซ่ อุ๊ยตรงนู้นอะไร อุ๊ยหืมกูละกูลากดันอีกดันมาด้วย ปึ๊บ ตายแล้วหนึ่งอุ๊ยระเบิดอือหือระเบิดดิจิตอล สแกนก่อน ปึ๊บโหมาเยอะครับมาเยอะ เลือดเรามีจำเลือดเราอุ้ยกดทำไมเนี่ย เปลืองไหม โหระเบิดมาอีกอะ Dark Zone นะ แม่ง โคตรมีเอกลักษณ์ ตอนนี้เราจะยิงจริงๆเราจะยิงเขาก็ได้นะครับแต่เราจะกลายเป็นหัวแดง หัวแดงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่เกี่ยวนะ อึ๊บ โอ้โหโหถึกจังเลย เอา วัดจ้ะ โอ้โห ผมต้องใช้เมดคิดซะละ โอเคไม่มีของ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษดรอปฮะ ไปตามเขาครับ เราไปเป็นเพื่อนเขาครับเราว่าไม่ใช่คนดีอะไรอะเราผมเพิ่งทำหัวแดงไปเมื่อวานเอง อุ๊ย มีคนกดแล้ว มันจะเรียกทั้งศัตรูและเพื่อนฮะและก็มิตรสหายทุกอย่างครับที่มันจะเรียกได้ฮะ ก็คืออันนี้คือเป็นเกิดการเรียกเครื่องบินมา extract ของออกไปนะ โอเค เราก็จะไป extract ของของเราที่มีอยู่น้อยนิดที่เราเก็บเก็บมาเอาไปย่อยฮะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีอันไหนดีกว่าดีเท่าของที่เราใช้อยู่ตอนนี้ อีก นาทีหนึ่ง ขึ้นข้างบนแม่ง ล้อตีนนะล้อตีนอุ้ยคน ตรงนู้นอีกคนหนึ่ง โอเค รอครับรอแล้วถ้า ถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์ พวกมอนนะมันก็จะเข้ามาตีเราอย่าง อย่างอย่างบ้าคลั่ง แล้วมอนแต่ละตัวนี่ไม่ได้ตีง่ายๆมาแล้วครับนี่หนึ่งตัว ของเขียว ยิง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 โอ้โห โอเคครับ ตังฮะตังเก็บเก็บ อุ้ยอุ้ย มายี่ไปแล้ว
Commencing cargo retrieval.
อาจจะ extract ได้ทีละสี่คนนะ รอบละสี่คนเท่านั้น ถ้ามากันสิบคน <laughs> จะยิงกันหรือเปล่า <laughs> ดูเขาครับดู โอ้คันจมูก แล้วเขาก็จะแยกย้ายกันไปแล้วเราจะตามคนสักคนหนึ่งฮะ เราตาม คนขวาแล้วกัน ของเมื่อกี้ที่เอามาก็ไม่ได้อะไรเพิ่งเข้าเกมมาก็ extract เลย อ่า ดูสิเขาจะไปไหน เราจะไปเป็นผีครับ เป็นสัมภเวสี
Cargo secured. Extraction complete.
ได้กระเป๋ากับเครื่องช่วยหายใจแล้วก็เสื้อครับ Dark Zone สองหรือสามสิบสามสิบ อ่า เมื่อกี้อยู่ที่ Dark Zone สามนะจำไม่ผิดเข้ามาตอนเข้ามา ถือสแกนนะสแกนให้เขาครับ เอาไหม คุณเอาผมเอาอ่ะอ่า เอาเปิด ตายหนึ่ง ของฟ้าเพิ่ง drop จริงๆอยากได้ของทองนะไม่เคยได้เลย ของทอง ของทองจะดีสุดนะฮะของของที่เกรดเกรดต่ำสุดเลยคือสีไม่มีสีฮะ แล้วขึ้นมาคือสีเขียวและสีฟ้าสีม่วงและก็สีทองนะฮะ โอเค ตามเขาไปเป็นสัมภเวสีอะเป็น เหมือนขอส่วนบุญนะให้เราเข้าช่วยเรา มันก็เป็นคนฮะถ้าเรายิงเขาก็ได้ตอนนี้โอ้โหมีสองคนถ้าเป็นถ้าจะมาช่วยกันนะ แต่ถ้าเขาหันปืนเราเราก็จะยิงเขาครับ โอ้โห มากันเป็นขบวน อ่าอันนี้ก็คือ safe zone นะ ไม่ใช่เป็น safe room ไม่ใช่ safe zone พูดผิด ก็เอาไว้พวกไม่ได้เอาของเข้าคลังไม่ได้ครับเป็นเหมือนที่ซื้อของกับ ที่เติมกระสุนนะฮะเพราะว่ากระสุนเราก็มีจำกัดเนาะ เพราะว่านี้เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไม่ใช่สิพูดผิด มันเป็นเกม Action อาร์ พี จี ซึ่งมีความเป็น อาร์ พี จี สูงมาก แล้วมันก็ เรามาเอากระสุนพอแล้วมอนแต่ละตัวก็จะยากตามตามตามโซนนะอันนี้เราอยู่โซนสองก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็พอใช้ได้อยู่ สแกนหา หาคู่ต่อสู้ อ่าเจอแล้วครับตรงนู้น Dark Zone สามมานะสามสิบเอ็ด โหเดินมาพอดีเลย ปึ๊บ ยิง อุ๊ยไม่ตาย บอกเลยครับปืนพกในเกมนี้นี่ไม่ค่อยมีผลอะไรฮะ มัน แต่เป็นของไร้ค่า แต่ผมว่ามันไม่ค่อยไร้ค่าอะไรหรอก ตอนตอนที่ชักแม็กไม่ทันจริงๆก็หยิบมาใช้ฮะ เรียกอะไรแรงๆเข้าไว้ โอ้ตาย อันสุดท้ายพอดี เอ๊ะทำไมมันอยู่นิ่งๆ เอื้ออุ้ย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  หืมชิป โห อะไรกันนี่ มันเกิดอะไรขึ้น บังอาจรีบบังอาจมาอ้อมหลังข้า แล้วต้องตาย มันตายไปแล้วนี่หว่า ไป ต่อ มาแป๊บเดียวกูก็เสียเม็ดคิดไปแล้วอันนึงฮะ ด้วยความทะเลทะล่าของตัวเอง อ๋อถ้าเราอุ๊มีคนครับใช่ป่าวะใช่คนไม่ใช่ฮะ ตกใจหมดโอ้โหแป๊บนึง รอรอโหลดครับ เรา skill รีก่อนนะเราจะรู้ว่ามันมากี่ตัว น่าจะเยอะฮะ เราน่าจะมีคนมาช่วยเราบ้าง อ่าเราต้องรออย่างใจเย็นฮะเราสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับ Dark Dark Souls ครับเหมือน Dark Souls ฮะ แม่งยากพอๆกันเลย เป็นเราก็น้อยน้อยตอนแรกตอนแรกๆนี่ก็ไม่แรกนะนี่สามสิบนะอยู่ข้างนอกนี่ก็ อยู่ข้างนอกนี่ก็อือหือ แทบจะเป็นเทพเจ้าอยู่แล้ว แต่อยู่ใน Dark Souls นี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เป็นติ่งกระดิ่งแมวตาหล่นคนเจ็ดสีเอา หนึ่งตัว หนึ่งตัวเหรอบ้าน่ะสองตัวเจ็ดตัว ยิง ย่า โหครึ่ง แม็กหนึ่ง ได้แค่นี้ อย่าโอ้โหมันน่าจะมานะ หลังน่าจะเข้าครับ โหเดินมาแล้วโอ้โหมันเดินมานี่เอง อืมหมดแล้วครับ มันออกครับออกมาออกมาครับ เราโดนหน้าหลังแล้ว ไม่เป็นไร โอ้โหชิป ชิปไก่แล้วชิปไก่แล้ว โอ้โหเขา cover ทำไมเขา cover ทำไมวิ่งเนี่ยวิ่งรอรออะไรรออะไรรอเอวิ่งสิเอ โอ้โห ไล่หลังมาละ อ๋อนี่คนละพวกฮะ เราต้องโอ้โห อ่าอันนี้เป็น ในเกมนี้จะมีอยู่หลายพวกฮะ หลายพวกหลายพ้องก็จะยิงมันก็ไม่ได้ยิงกันเองมันก็จะยิงกันเองด้วย ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน ก็ดีไปอีกแบบฮะ ช่วยเราตี ลุกขึ้นมา ไม่แตกที สองเลยกันทนาย โอ้โหไม่แตก บ้าเป็นแล้ว อ่าเรียบร้อยครับตายแน่ๆ อืมหนึ่งตัวฮะ โอ้มีตัวมีชื่อตัวหนึ่งฮะตรงนู้นครับหืมชิปหายละ โอ้อย่าบอกนะ แน่นชุดด้วยหืมชิป โอ้ไปละวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งเข้า cover ก่อนหา cover ดีๆก่อน แล้ว นี่ครับแน่นชุดครับยิงเราครับ อีสไนมายิงลงไปสามหมื่นเอาไกลตัวหนึ่ง โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห med kit ครับ med kit ด่วนฮะตอนนี้ครับ med kit ด่วน อืม มาแล้วครับตีตัวโอ้โห ไปอีกด้านหนึ่งไม่เป็นไร ปล่อยไป อ้าเกือบโดน อือจะจะจะจอมร้านจอนขวาขนาดนี้เดือดๆโอ้โห คือเจอแน่นไม่เท่าไหร่ เจอแน่นเจอลุมอย่างนี้โอ้โห วิ่งครับขึ้นฮะหาหายตัวหาหายตัวที่วางระเบิดวางระเบิดมาครับ มันชื่อตรงนี้เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราก็หา cover ครับ cover cover ก่อน ยิงยิงตัวที่ใกล้ตายตายแล้ว โอ้โห อะไรจะกันนักกันหนา ไปแล้วไปแล้วอืมไปแล้วอืม โอ้โห จะตื้อขนาดนี้โอ้โหกระสุนหมด อืม ไปแล้ว มาคนเดียวครับเหมือนมาฆ่าตัวตาย บอกเลย สู้ไม่ได้ก็สู้ไม่ได้จริงๆ โอ้ต้องอ้อมไปแล้ว มีของให้เก็บด้วยเมื่อกี้ พี่แน่น ใจเย็นสิพี่แน่น เราต้องทำความเข้าใจกันอีกยาวไกลนะพี่แน่น อืมแสนแสน โอ้โห มีคนมาช่วยครับที่สุดจะมีคนมาช่วยเราต้องไปช่วยเขา โอ้โห พี่แดนตายอย่างรวดเร็ว กี่ตัวน่ะ โอ้ย ตายแน่เลยกู เขาไม่ยิงเราเขาไม่ยิงเรา
我又错。
要要都不想要了，这东西，
เราจะ
捡都没有捡。
<coughs> โหก็ว่านะเมื่อกี้ พี่แน่นตายเร็วมากครับ
一般チャンネル上。
หืม คือตอนนี้เราจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เราไม่ได้อยู่ในตี้เขาเขาอาจจะยิงเราตายเลยฮะ เราเปิด map ก่อนเปิด
去抓吧。
map เปิด map ครับ เราไปที่ extraction เฮ้ย ไปที่ extract ของครับ เราจะกลับแล้ว อืม กดครับ เพิ่มเดินไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็รีใหม่ แป๊บเดียวเท่านั้น คือแบบตอนนี้นี่แบบ เมื่อกี้นี่เกือบตาย ถ้าเขาไม่มาช่วยนี่มีสิทธิ์อีกสักพักนะฮะ อีกสักพักที่ <laughs> จะต้องเล่น มีของม่วง drop อยู่ตรงนู้นนะ น่าตรงนี้เหรอ ร้อยเมตรไม่น่าใช่ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ถูกแล้ว ไปเก็บของม่วงก่อน ของม่วงไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันอยู่อีกฝั่งนึง โดดข้าม โดดข้ามดิ เออ โอ้โห ยังไม่มีคนมาเคลียร์ หนึ่ง โอ้โห มีแน่นด้วย เฮ้ย กระสุนหมด ชิป ชิปกันแล้ว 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 กระสุนหมด No ammo ครับ no ammo ตอนนี้ no ammo เลย โดดครับ โดดข้ามครับ ไปแล้วครับ เปลี่ยนที่นะ ด่วนๆนะ ลืมดูเมื่อกี้ลืมดูฮะ โอ้โห เฮ้ย มีคนมาช่วยแล้ว มีคนมาช่วยแล้ว โอ้โห หืม เราต้อง แป๊บนึงฮะ มีของปะวะ ถ้าจะมีปืน โห มีลูกซอง เหลือแค่นี้จริงๆฮะ ตอนนี้
Hey, you got Chinese?
No no no
Chinese.
I I
Go over.
I I know armor. You help me, please.
中国人吧？You got sniper.
ตอนนี้ครับผมไม่เหลืออะไรละแต่จะลูกซองอือ
Now you can just pick up my thing. Uh, no, no, don't do.
โหนี่ครับลูกซองอัดหน้าครับยังได้แค่นี้ฮะ เฮ้ยกระสุน อ่าสบายอีกอัน อีกอัน โอเคกลับมาประมาณนี้แหละร้อยนัดก็ยังดี ต้องไปที่อื่นก่อนนะ <coughs> ตอนนี้ ไป safe room ก่อน ไม่ได้ละ เพราะว่ากระสุนหมด เมื่อกี้บวกไปครับ หมดหมดเลยฮะ เฮ้ย ตรงนู้น เหลือกี่วิ เฮ้ย ตรงนู้นเหลืออีกแปดวิ ไม่ทันฮะ จริงฮะ ไม่ทัน เรากลับไป resupply ดีกว่า ค่อยมาใหม่ เพราะ resupply ใกล้กว่า ตอนนั้นเหลือแปดวิ เรามาให้เวลาอีกประมาณสามสิบวิในการที่จะเอา supply ขึ้น ถ้าเราเราเอา supply ขึ้นได้แล้วเราตายเราก็ได้ของฮะ โอเค ไม่เป็นไรเราแต่มันต้องรอนาทีนึงกว่าเครื่องบินจะมา มันไม่ได้ยิงปุ้งขึ้นไปแล้วมาเลยใช่ไหม โหลดนานๆ โอเค มาละ ปึ๊บ โอเค resupply ปึ๊บ แล้วก็กลับ เอ่อ เราจะไปตรงนู้นครับที่เขาเคลียร์ไว้แล้ว เราจะได้ง่ายๆต่อการ extract ขึ้น extract ของกลับ แล้วเราก็จะเป็นไทยฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ วิ่งเลย ถึงจะไกลไปหน่อยก็เถอะ อีกร้อยสิบหกเมตร โอ้ย ไม่ไกลมากหรอก ร้อยสิบหกเมตร แล้วยัง แล้วมอนยังไม่เกิดแถวๆนั้นนะ เราก็ น่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ย ตรงนู้นอะไร อ๋อ ตายแล้ว ก็แบนดิตนะ บุกหัวแดงเมื่อกี้คือหัวแดงฮะที่ขึ้นมา แล้วหัวแดงก็ตาย อ่า ปึ๊บ โอ้โห สิบสี่ตัวฮะในศึกนี้ ศึกเดียวเท่านั้น สิบสี่ตัว โอ้โห ระเบิดเนี่ยอลังการอลังการมากเลย ถ้าเราขึ้นไปอะ ถ้าเราขึ้นไปคนเดียว โอ้โห ตรงนี้มีกี่ตัว ตรงนี้มีกี่ตัว ตรงนี้มีอยู่ไม่กี่ตัว วิ่งก่อน ปึ๊บ ข้างบนเรานะ ยิงเรานะ อย่ายิงกูนะ กูไม่ได้มาดีหรอก แต่ ปึ๊บ โอ้โห อึ๊บ ไปแล้ว ปึ๊บ อีกตัวหนึ่ง ตาย โอเค ไม่มีของ drop ครับ ตรงนี้ เราจะขึ้นไปยิงก่อน ก็แต่ยังไม่เกิดกันมั้ง มั้งนะ โอ้ เกิดแล้ว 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 ไม่เป็นไร แล้วก็ โอ้โหระเบิดมา โหมาอีกลูกครับ แม่งสองตัวฮะ ตายแล้วหนึ่งตัว เหลือตัวหนึ่ง อ่า ตัวนี้เราก็สามารถที่จะ ยิงได้ที่ขาอุ๊ยอุ๊ยกระสุนหมด โอ้ my goodness โอ้ my god โอเคตาย อืม อุ๊ยโอ้โห ครับ นี่คือการ แท็กโอ้มันยิง ยิงไปจากไหน โอ้ย อีกทีนึงฮะ ตรงนี้ก็ จะกลายเป็นสงครามไปสักแป๊บหนึ่งฮะ ไม่เป็นไรอาจจะมีคนมาช่วยเราเหมือนเมื่อกี้ ก็รอ เลือดเรียน เอ้ยอย่ายิงกูนะจากตรงนู้นกูตาย โอ้โห ยิงด้วย หนียิงไม่โดน มีคนมาหนึ่งคนนะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เขาจะมาส่งของเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ไว้ใจเขาเราจะเปิดอัลติอะ เป็นอมตะชั่วคราว ไม่เชิงอมตะ มันไม่ใช่อมตะสิ มันเป็นเหมือนทึกขึ้นชั่วคราวฮะ อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว ถ้า โอเคครับ มีคนช่วยเรายิงฮะ ปุ๊บโห ตายแล้วหนึ่ง ตายปะวะ ไม่ตาย ตายซะ โง่เหรอ มันไม่ใช่โง่ดิ มันไม่ได้โง่ มันเยอะ แม่งก็ถึกด้วย โอเค โดนไป ระเบิดตัวเองครับ มาครับ เครื่องบินมาแล้ว โอ้โห มาอย่างสวยงาม โอ้โห นี่ครับ เปิดอันตีฮะ นี่ครับคือการเปิดอันตีอะ โอ้โหขอบคุณครับ
Confirmed. Cargo secured.
ใส่มาอีกรอบอืมใส่มาอีกรอบ
Fifteen seconds.
โอ้โห อุ๊ย
Successful extraction complete.
โอ้โหตายครับเมื่อกี้ได้ของอะ ไม่เอานะไม่เอานะ โอเคตายซะ โอ้เกือบตายครับเมื่อกี้เกือบตาย ของที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ เมื่อกี้เราหยิบแล้วโอ้ยจะบาจะฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ นี่เกือบตาย อุ้ยไม่ตายแล้วบัก <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันคือกูตายตรงตรงเนี้ยแล้วรถอะรถอะแต่กูคายไม่ได้อะแต่กูไม่ลงอดนอนละโอเค เออไม่เอานะเมื่อกี้ใครอะช่วยกูทีไม่เอา ยิงไงยิงยิงมายิงตามมายิงยิงยิงเราจะได้ตายเร็ว เออนั่นแหละเออสู้ตาย <laughs> อ๋อถ้าตายครับก็จะเสีย อี เอ็กซ์ พี ครับ อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยว Dark Zone ครับเลเวลใน Dark Zone ครับเนี่ยครับเหมือนเนี่ย ดี แซด เอ็กซ์ พี ลบเจ็ดร้อยแปดสิบครับกับเงินนะก็คือ R ครับ R ขีดตรงกลางคือเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ลบสี่ร้อยเก้าสิบครับแล้วก็มีของ drop ก็คือที่เราเก็บมาเมื่อกี้โอเค เราก็จะกลับไป ไปไปนี่เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรครับไป checkpoint ตรงนู้นเลยฮะ โอ้โหดีนะที่ลงที่ส่งที่ส่งของเสร็จแล้ว รอโหลดอีกแล้ว Frame rate ถือว่า กินสเปคพอสมควรนะเนี่ย เพราะ frame rate ผมอยู่ที่สี่สิบเจ็ดเอง ทุกทีมันจะเล่นเกมอื่น frame rate จะได้วิ่งมากกว่านี้ฮะ เนี้ยแล้วก็ตอนนี้เราก็กลับมาตรงนี้ฮะ ศูนย์สองครับนี่สามสิบสามสิบโอเค ก็ ผมก็มาแค่นี้แหละครับมาเดินแล้วก็ตายให้ดูฮะมากากๆเรื่องน้อยๆฮะ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ นี่คือข้างนอกนะเนี่ยโหข้างนอกนี่แบบ โคตรกากว่ะ ตรงไหนอีกตัวเมื่อกี้เห็นอีกตัว ไหนวะอยู่นี่ มายิงมาสิยิงยิงเออเนี่ยยิงมายิงเออลดไหมเนี่ย ลดให้มึงไหมลดนะลดหน่อยเดียว <laughs>